ขอต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่ บรรยากาศ งานเพื่อรักสัตว์เลี้ยงนะครับ งานเพื่อรักสัตว์เลี้ยงนะฮะที่ จัดอยู่ณศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ส่วน นะฮะวันที่นะครับ ที่จัดนั้น จะจัดตั้งแต่วันที่สิบสี่ มีนานะครับ ถึง วันที่ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกท่านนะหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะอยากจะมาชม ด้วยตาเปล่า โดยไม่ผ่านเลนส์ของกล้อง นะอยากชมบรรยากาศสดๆนะสัมผัสบรรยากาศ สัตว์ทะเลทรายนะฮะต่างๆนี่ฮะมีพีระมิดแล้วก็มี ประดับประดาด้วยต้นไม้ทะเลทรายนะ หลายๆชนิดหลายๆพันนะพร้อม สัตว์ แปลกๆนะที่อยู่ ทะเลทรายอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอีกตัวนะครับ ซึ่งชื่อเรียกก็ Fennec Fox อ่าจะเป็นหมาป่า อ่าหมาจิ้งจอกนะเป็นหมาจิ้งจอกทะเลทรายนะ นั่นตัวจริงก็นอนอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้อาจจะเหนื่อยจากการเดินทางนะ ก็นอนหลับพักผ่อนอยู่ในกรงตอนนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะชื่อ Prairie Dog เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับ กระต่ายนะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ยัง อ่อนล้า จากการเดินทาง อะไรนี่ก็เป็นแมวนะชื่อแมวแมวสฟิงค์สฟิงค์หรือเปล่าไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็ ภาษาอังกฤษนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะบ้านอยู่ บ้านอยู่กรุงโซล นั่นเป็น อาจจะมีอาการงงๆตื่นกันมานิดหน่อยนะ ยังไม่ชินกับบรรยากาศ แมวแมว มันไม่ค่อยมีขนนะแมว ขนไม่ค่อยเยอะ และตู้ ต่อไปก็จะเป็น นางพญางูแห่งลุ่มน้ำไนล์ หรือชื่อเรียกว่าวัดเจ็ด มันพญางูขาวนะนี่คือที่มาของ หนังจีนนะที่เอามาสร้างกันนะนางพญางูขาว ส่วนตัวนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะ ทางอีสานบ้านเราก็จะเรียกแมงเงาอย่างนั้นนะ แมงป่องทะเลทรายนะ ถ้าโดน หางจิ้มเข้าไปก็คงจะ หนักอยู่ ส่วนกรงที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือห่าน ห่านป่าอียิปต์นะห่านป่าอียิปต์ นั่นคือตัวเป็นๆนะ นั่นคือห่านนะแต่ลักษณะคล้ายเป็ดเทศ เป็ดเทศบ้านเราเลยคล้ายกันนะ นี่งูหลามบอลนะ นอนแน่นิ่งอยู่ในตู้ ไม่ปากไม่ติง ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเต่าคอพับ นี่มันมันคอมันพับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่เป็นเต่าทะเลทรายของแท้นะตัวเบลอเลย มีมาด้วยกันสองตัวนะครับ ตัวนี้ดูถ้าจะใหญ่กว่า ถิ่นฐานกำเนิด ชื่อเต่า ซูคาต้า ซูคาต้า มีสองตัวนะซูคาต้าสองกรงนะ ส่วนที่เห็นอยู่ในกรงกรงนี้นะครับเป็น ชื่อเต่าดาวนะเต่าดาว มีลักษณะค่อนข้างเล็กกว่าเต่าซูคาต้าเมื่อสักครู่นะ หลายคนถ้าเห็น สัตว์ชนิดนี้แล้วคงจะไม่เชื่อว่า เป็นหนูนะ ชื่อหนูอะคูติก แต่ลำตัวนะแล้วก็ขนาดนี่พอๆกับกระต่าย แต่มันเป็นหนู ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น หนูหางกระบองนะ ตัวค่อนข้างเล็กนะ ต่างจากอะคูติกเมื่อสักครู่นะซึ่งมีลำตัวค่อนข้างใหญ่ แต่ตัวนี้จิ้วเดียว เหมือนหนูท้องขาวบ้านเรา นี่เป็นจิ้งเหลนสีน้ำเงินนะ ซึ่งมาจาก ทะเลทรายซาฮารา เห็นหรือว่าได้ยินชื่อของจิ้งเหลนแล้วคงจะนึกถึงจิ้งเหลนบ้านเรานะ น้ำมันจิ้งเหลน ส่วนตู้นี้นะฮะชื่อหนูฮิปโป เป็นหนูฮิปโป ลักษณะลำตัวนะ ก็ รูปร่างนะมันจะคล้ายฮิปโปเลยนะ คล้ายๆฮิปโป ก็เลย อาจจะเป็นที่มาของชื่อเรียกหนูฮิปโป ส่วนในกรงนี้นะถือว่าเป็นสัตว์อันตรายชนิดหนึ่ง คอกคได้ นะสังเกตนะตาสะท้อนแสงสีแดงนะเป็นสัตว์ เลือดเย็นนะ มีดวงตาสีแดงนะเมื่อโดนไฟส่อง มันจะมีสีดำมืดเลยนะ แต่ ไม่สามารถเอาตัวใหญ่มาได้เพราะว่ามัน ดุร้ายมากนะจระเข้ชนิดนี้ แหล่งกำเนิดก็จะอยู่แถวแม่น้ำไนล์แม่น้ำไนล์ อาศัยในเขตอบอุ่น ส่วนรอบนอกนี่นะครับก็จะเป็น ปลาชนิดต่างๆนะครับ ตัวปลาชนิดนี้เป็นเรียกหมอสีปลาหมอสีแอฟริกานะ ก็ดูดีๆแล้วก็ปลานิลบ้านเรานี่เองนะครับ ดูดีๆแล้วก็เป็นปลานิลบ้านเรานี่แหละ ตัวนี้ชื่อ ปลาวิเชีย หรือปลาไบเคอร์ รูปร่างลักษณะก็คล้ายๆปลาเก๋า
อะไรไบเกอร์